สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้อยู่กับ Billy พี่น้องมื้อนี้เฮาสิเอารถเนาะสองคันรถถีบสองคันเข้าไปให้ครอบครัวลูก7คนและพาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนงามๆพี่น้องเนาะเฮือนงามๆ <laughs> เดี๋ยวเฮามาอ่านรายชื่อผู้ศรัทธาเนาะการสร้างเฮือนพี่น้องผู้ใจบุญเพิ่นช่วยเนาะถ้าหากว่ารายชื่อที่เฮาอ่านไปเนาะขาดตกบกพร่องจังได Billy ต้องกราบขอโทษนำหลายๆเพราะว่า มันมีการสับสนกันเรื่องรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ไอดา เทพบุตร
แล้วก็ผู้ศรัทธาสร้างเฮือนนี่มีแม่ไอดาเทพบุตร
แม่บัวจันทร์ โพธิสิน
แม่บัวจันทร์โพธิสินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่แซนด้า ทะวงศ์
แม่แซนดาทวงศ์แล้วก็มีรายชื่อที่เพิ่นซอยบ้านคอกแบะไปหันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็เอามาซอยสมทบซื้อรถถีบนำหรือว่าซื้อสิ่งของเป็นค่าน้ำมันนำเฮาก็โอเคเดี๋ยวเฮาสิอ่านรายชื่อเนาะเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นรายชื่อที่ซอยบ้านคอกแบะแหละแต่ว่าเฮาเอามาอ่านล้ำอีกเทื่อนึงเพราะว่า ย่านมีข้อผิดพลาดอื่นๆเนาะย่านบ่มีรายชื่อเพิ่นแหละ <laughs> Billy จะน่าย่านเพิ่นว่ารายชื่อเพิ่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ Billy ก็ต้องขอโทษนำหลายๆถ้าหากว่า ผิดพลาดจังไดเนาะพี่น้องขออ่านรายชื่ออีกเทื่อนึงเพราะว่าอยากให้เพิ่นได้ยินนำนะพี่น้องผู้เพิ่นร่วมซอยเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยผู้ละ5ผู้ละ10พี่น้อง
เอื้อยเวียง
เอื้อยเวียงเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าสุบันคำ
ป้าสุบรรณคำ
แม่จันทลี หลวงสุพรม
แม่จันทลีหลวงสุพรม
พ่อท่อม
พ่อท่อม
พงษ์ แม่เรื่อง
แม่เรื่อง
อ้ายบารมี เอื้อยเจนนี่
อ้ายบารมีเอื้อยเจนนี่แล้วก็เอื้อยแอปโป้เนาะ
เอื้อยแก้ว
เอื้อยแก้ว
แม่ตู้คูณ
แม่ตู่คูณ
แม่บุญกอง ไชยราช
แม่บุญกองไชยราช
แม่คิม
แม่คิม
ครอบครัวแม่เผิ้งเพียร
ครอบครัวแม่เพิงเพียรมอริสาเนาะ
นางกงใจสีหะ
นางกงใจเสียโคตร
ท้าวหม่อมเยินฟาร์ม
ท้าวหม่อมเยินฟาร์มเนาะ <laughs> ท้าวเบน
ท้าวเบน สุลี
สุลี่
ท้าวไซลี
ท้าวไซลี่
พ่อเฮืองแม่
พ่อเฮือง
นางหญิง
นางหญิง
แม่แพง
แม่แพง
สาวแต่ง
สาวแต่ง
แอลี่
เอเล่
เอเว่น
เอเว่น
แม่แพง
แม่แพง
แม่ไอดา เทพบุตร
แม่ด้าเทพบุตร
แม่บัวจันทร์ โพธิสิน
แม่บัวจันทร์บ่
แม่บัวจันทร์ โพธิสิน
แม่บัวจันทร์โพธิสินพี่น้อง
แม่แซนด้า ทะวง
แม่เซนดาทวงศ์เนาะ
ครับผม Billy รายชื่อผู้ใจบุญทางอังกฤษ มีอ้ายเดล เอื้อยเลน เอื้อยต้า เอื้อยแจ็ค แล้วก็มีน้าแตง มีส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณเด้อครับเด้อ
เฮาอ่านลำอีกทีหนึงต้องขอโทษนำหลายๆเด้อแต่ว่ามันยืดยาวเพราะว่าอะไรชื่อนี้เฮาก็อยากให้เพิ่นออกเบิดทุกคนเนาะเพิ่นซอยผู้ละเล็กผู้น้อยก็ถือว่าเป็นน้ำใจเพิ่นซอยเฮาก็อยากให้เพิ่นได้รับรู้นะคือเพิ่นผู้ใจบุญว่าซั่นซะแต่ว่ามีพี่สาวจากประเทศไทยพี่น้องเนาะที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นเพิ่นบอกรายชื่ออยู่หักจักชื่อหยังอะพี่น้องเพิ่นส่งเงินมาซอยเนาะบ้านตัวนั้นแน่บ้านตัวนี้แน่ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนั่นแหละแต่ว่าก็พี่น้อง Billy ก็ขอเว้ารวมๆเนาะขอบใจพี่ๆจากฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นซอยมาเนาะเพิ่นหักสิเบิ่งวิดีโอ Billy อยู่นี่เนาะก็ต้องขอบใจหลายๆแล้วก็ขอบใจเนาะผู้สถานใหญ่กับแม่เซนด้าเนาะแล้วก็แม่ไอดาแล้วก็หมู่คู่ของเพิ่นขอบใจหลายๆในมื้อนี้เฮาสิพาเขาไปเบิ่งเฮือนเนาะ เฮือนหลังนี้ก็ยอมรับว่าตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่เคยเบิดเงินหลายเนาะเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนที่ ช่วยเหลือคนทุกข์คนยากมานี่เบิดเงินหลายเติบเฮือนหลังนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งว่าเบิดหลายแบบใดเนาะแล้วก็เฮือนงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้รถถีบพร้อม2คันเนาะข้าวสารอิหยัง Billy เอาไปให้เพิ่นก่อนแล้วณตรงนี้เฮาพากันขี่รถจักรมาเพราะว่ามันหนทางมันเข้ามายากเนาะต้องยกรถจักรนี่ใส่อันนี้เนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยว Billy สิพาพี่น้องไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็พากันใส่แมสเบิดซุคนเลยแหละเอารถถีบขึ้นรถจักรก่อนเนาะบ่ <laughs> ของข้อยังเลย หนีบข้อ Billy พุ่นแค่ทางหลังของคันหนึงโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาน้องๆเดินทางเลยเนาะนี่แหละหนทางที่สิไปก็ จะมา พากันไปเบิ่งพี่น้องไอ้จักสิฮอดไส โอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาเดินทางก่อนเพราะว่าเดินทางแล้วมันขับรถยากเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไป พี่น้องเนาะก็กำลังเดินทางพี่น้อง เดินทางเข้าไป เลาะทางในพี่น้อง เข้าไปในบ้านพุ่นแล้วเพื่อสิฮอดพี่น้องไปใส่รถจักรเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงยามฝนเนาะเอารถใหญ่มาบ่ได้พี่น้องยันคอหักเอารถใหญ่มาแตะก่อนนี่ค่า มาพี่มาพี่ทั้งไงทั้งน้องเอาพี่เอาพี่เอามาพี่มาพี่ก้อนพักนะ
กันไปไทยหุบกระดานใกล้บ้านใจ
เออ
ใส่เดิมไปก่อน
มาพี่สิเว้านี่จะคนละน้องมาพี่มาเบิดนั่นนะ
ปะมุนแย่มุนแย่ไปเด้อ
มา มาแยะเลย
มุนแย่ปะโตปะเตียบลานะเกต
ดีใจนะในเฮือนเพิ่น
ลานะเกตเด้แต่เอาเจลทีบเกย
ทุกผู้ได้เว้าสีดำมื้อนั่นน่ะ
คนนี้
ผู้นี้สิขี่กับไผละสีดำน่ะ
ขี่กับน้อง
ใส่น้องขี่กับผู้ใด
คนนี้
มาพี่ นี่สีดำน่ะนี่คันนี้สีดำ นี่ของเจ้าตัวนี้กับน้องเด้อ <laughs> ตัวนี้สีหยังอันนี้
นี่สีแดง
ใจเพิ่นเด้อ
สีแดงบ่มี <laughs> สีชมพูงามบ่สีชมพูนี่
พูไปเลย งาม
มักอยู่บ่
มาก
เจ้าสิขี่กับไผเจ้าน่ะ
แกะน้อง
ขี่กับน้องตัวใดตัวนี้
นี่ชามคน
เออซ้ำน้อง อันนี้เบิ่งตาน่ะถึกหยังเขียวอมหลุ่มอยู่ตา <laughs> ขี่เป็นอยู่บ่ล่ะ ฮะ เป็นอยู่บ่ขี่น่ะ
เล่น
เออยันว่าขี่บ่เป็น ได้เฮือนใหม่เลยพี่น้องเอ้ยน้อง ดีใจบ่ได้เฮือนใหม่ดีใจบ่
ดีใจ
รถถีบก็ได้เนาะ
อยากที่
เต้เด้อ ดีใจ ขอบใจเลยฮะ
<laughs> สิขี่ไปใช่มันนี่คันใดรถถีบนะ
ขี่ออกหน้า
ขี่มาหน้า เออ บ่เปียกติเนาะฝนตกใส่เจ้าวันนี้คือสิบ่เปียกเนาะ
บอก
เออ เอาลม <laughs> พาน้องกินข้าวแล้ว
ยัง
ยังบ่ทันกิน
โดย
โอ้
ก็เลยตัวก็
ขี่เป็นบ่นี่ขี่เป็นอยู่บ่นี่
ขี่เป็น
คันใหญ่ได้มันคันใหญ่กว่าเจ้าได้นี่นะ เป็นบ่ เออ ก็ดีใจน้ำน้องพี่น้องเอ้ยน้องได้แล้ว ก็นี่นะพ่อบ้านเพิ่นก็มาอยู่ตรงเฮือนเนาะพ่อบ้านก็อยู่นำกันนี่แหละเพราะว่ามื้อนี้สิผูกแขนเนาะน้อยๆเนาะผูกแขนระดับ 2-3 คนนี่แหละ ผูกแขนให้ว่าขึ้นเฮือนซื่อๆนะพี่น้องเพิ่นก็อยากผูกแขนให้เฮาเนาะเฮาก็ตั้งหน้าเนาะ เฮาก็ขอเป็นตั้งหน้าFC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นที่จริงเพิ่นอยากผูกแขนให้ พี่น้องเบิดสุคนเนาะที่ซอยเพิ่นเนาะแต่ว่าเฮา <laughs> ก็อยู่กันคนละหม่องคนละบ่อนมันก็ไกลพี่น้องเนาะกา Billy ก็ขอตั้งหน้าแทนเนาะแล้วก็ขอให้พี่น้องเนาะมีแต่ ความสุขความเจริญเนาะคิดอันใดหวังอันใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ สิ่งที่พี่น้องซอยมานี้หรือว่าผู้ศรัทธาซอยมานี้ก็ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ Billy ก็ต้องขอบใจแทนเพิ่นเนาะตอนนี้ก็อยู่เทิงสิผูกแขนเนาะ ผูกแขนน้อยๆแหละเขาอยาก ผูกแขนให้ในครอบครัวแล้วก็อยากผูกแขนให้เฮาเนาะผู้มาซอยเพิ่นเฮาก็บ่แม่นเนาะว่าของเฮาของพี่น้อง FC ซอยกันจนได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เทิงเฮือนเพิ่น เดี๋ยว Billy สิได้ขึ้นไป มัดแขนซะก่อนเนาะจักคราวหนึงจังสิได้ลงมาพี่น้องโอเคพี่น้องไป อ่ะอันนี้เพิ่นสิผูกแขนเนาะกะไก่ตัวนึงแล้วก็มีกล้วยมี นี่แหละไปผูกแขนเนาะผูกแขนในเฮือนเพิ่นพี่น้อง นี่แหละเพิ่นก็มาอยู่กันหลายคนนี่แหละทั้งเฮือนก็คักเด้พี่น้องเอ้ยแน่นหนาทางในนี่ก็ บ่มีบอลติเลยนะพี่น้องเฮือนหลังนี้ เนาะ คักๆพี่น้องเอ้ยงามคักเบิ่นผู้เฮ็ดก็คักอีหลี เก่งอีหลีผู้เฮ็ดกันเนาะโอ้คักๆแต่ว่าเก่งอีหลีอันนี้พ่อบ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเบิ่งในน้ำมาแล้วเพิ่นเบิ่งน้ำโอ้คักและมื้อนี้ให้ฝนตกแล้วเนาะ อยากให้ฝนตกอยู่ได้เพิ่นว่า
ตกลงมาเนาะ
ฝนตกลงมาก็ถือว่าคักแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพิ่นมาช่วยกัน ผูกแขนผูกนี้เนาะเฮาบ่ได้ฮู้ได้ เฮาคิดว่าสิมัดแขนคนหนึ่งสองคนแล้วก็คิดว่าสิเมื่อนะ
ก็มาส่งสองคนนั่นแหละ
จำคนบ่ได้มันบ้านเนาะ
ขบวนบ้านโอ้ยมันเลือดอีก มันอยู่เนาะ ให้ร่ำรวย ผู้ช่วย ลูกหลานก็ให้อยู่ดีมีแรงทั้งหมด
อ้าวคือการเบิดทุกคนอะไรอยู่ดีไม่แห้ง
10,000
5,000เด้อ วันมา
ตั้งแต่คอยไปช่วยเหลือคนฮักก็เห็นมื้อนี้แหละปกติเขาเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วเลยได้ นี่มื้อนี้ก็คักเลย
แล้ว
บ่
น้อยๆก็ยา ลูกหลานส่งเสริมเลยทางเฮากันได้
เสริม
ปฏิบัติต่อว่า
คัก
มีหน้ามีตานำกันเป็นหักเป็นแพงนำกัน
จ้าจ้า
หน้าไม้กันเที่ยวไปไปมานำกัน อันนั้นให้ไปพามาแว่คือเก่าเลย
แม่นแม่นแม่น
เป็นพี่เป็นน้องก็แม่น
ให้เพิ่นผู้เฒ่ามันมาเบิ่งนำเนาะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลานก็เห็นดีเห็นชอบนำกันให้ร่ำให้รวยต่อไปอีกต่อไป
เฮ็ดได้บ่นี่ เฮ็ดได้บ่ตัวนี้บ่นี่
เห็นได้
พูกบ่
จะได้เขาไป
แล้วมาแล้วบ่ใช่เขาบอกมาเห็นดิ
เขา
ยังนกไปผักป่ากัน
พักกลับมาก่อนเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อน
พ่อบ้านเพิ่นพาวเนาะเจ้า โอ้โดยพ่อเฒ่าโดยบ่นกเลย
มองนี่ให้นาย พวกของพันเนี่ย
มามาของพันนี่
อยู่ดีไม่แห้งจะได้ว่าจะได้เคยมีเด้อ นี่มือร้อยภาษาไปแล้ว เป็นไหนเป็นน้องแล้วตลอดไหนเป็นลูกเป็นหลานแล้วสาธุ
สาธุโอ้ได้แล้วพ่อเฒ่า เฮากับว่าตั้งแต่เฮ็ดช่วยเหลือคนมากอะมีมื้อนี้แล้วเห็นแล้วก็ดีใจหลาย Billy ก็ ดีใจเนาะที่เฮาได้ช่วยพี่น้องลาวเฮา ในมื้อนี้ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาช่วยคนเนาะแล้วก็สิได้เป็นยูทูบเบอร์มีคนรู้จัก Billy ก็ต้องขอบใจพี่น้องหลายๆ
ก่อน ไม่ใช่ไก่มีว่า ให้ลูกเลย ดีแห้ง ได้ตอบสนองคุณ เบิ่งลูกเบิ่งหลานก็ให้เจ้าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อต่อไป
ไปยานี่แล้วก็นี่ไป
ให้อยู่ดีมีแห้งให้เป็นพี่เป็นน้องเป็นหักเป็นแพงนำกันอยู่ดีมีแห้งวันนี้
ยืน
ช่วยงานรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน
นั่นนะบ่ให้ต่อไปเอามัดไป
มาเติม
มัดจะจบละ
มาเพื่อนนะ
มาเข้าก่อนบ่
มัดเจ้าก่อน
มาใช่แพ้เลย
เอามัดกำลัง
แพงเลย
ลูกพี่ พี่ฉัน
มัดรถมัดรถ แพ้ได้บ่มีว่า
แพ้
แพ้ให้เราเด้อ
อย่าไปใช้ชิ้น
บ่ใส่
จานก็บ่มีเนาะ
คือเขาปลูกแค่ ใช่ชิ้น
มีจานเนาะใช่
มันมีจานเนาะเอานี่ก็ปรุงอันนี้ก็ได้นะ
แค่พลพลปีนั้น
เอามัดเราก่อน
ใช่ชิ้น
นั่นไหม
ให้อยู่ดีแม่ มีสภาพเพื่อนชาติแล้วลูกหลานสนับสนุนให้อยู่ดีมีแห้งนะลูกเอ้ยดีต่อไป
เพิ่งพาใจ เพิ่งพาละอีก
มาตรงนี้พอนี่เอาให้คนนี้เรียกเข้ามาคนลูกคนหลานนี่อยู่ดีมีแห้งช่วยโอ้ยมันชันโคตร ช่วยลูกช่วยหลานนี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อดีต่อไปให้ใช่ก็ให้ร่ำให้รวยนี่แหละ ดีต่อไปให้อยู่ดีให้เจ็บให้ได้ใครบ่มีเลยเว้ยพอคนละอีกมันยืน
มาเยอะควัน
เบิ่งลงมามัดทุกคนนะให้คนนี้เรียกเข้ามาคนลูกนี่ดีแห้ง เป็นพี่เป็นน้องเป็นฮักเป็นแพ้น้ำกันเจ็บให้ได้ใครบ่มีคนจะเจ็บเจ้าช่างได้คนช่างไข้ให้เจ้าช่างห่างช่างมีเลยลูกเอ้ยให้ร่ำรวยช่วยงามมัน ใช่ผู้หนึ่งเลย เจ้าช้ำคนมาใหม่
เจ้า อ้าวผู้จักชื่อนี่อ้าวอยู่ดีมีแรง นำไม่น้อง
สั่นเลย
ความยืนความเจ็บจะได้ของใครยังมี
ก็เอา
ให้ชอบเงินชอบคำให้ร่ำให้รวย
เบิ่งไปมัดลูกแรก
เราชักระวังลูก
เบิ่งพอมัดให้ลูก
ทรายนี่ก็อึดลีน
เข้ามา
ตัวสั่นสั่น
มีอายุมันยืนไปสัมภาษณ์ชาติมาเลยคนแหละ
ไปได้คนไข้คนมี
อาศัย
คนช่างเจ็บให้เจ้าช่างได้คนช่างไข้ให้เจ้าช่างห่างช่างมีต่อไปร่ำรวย
มาเยอะควันลานนี่คอยอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ของใครยังมี ชอบเงินชอบคำให้ร่ำให้รวย
เยอะไปเลย ความเจ็บจะได้ของใครจะมีให้มัน เต็มนี้ไป ให้ร่ำให้รวยอีก ดีมีแห้ง
เบิ่งอาศัยเจ้าผู้เป็นพ่อและเบิ่งลูก
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีเด้อต่อไปให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวยช่วยงามมันยืน
เออ
อยากตะแซ่บใหญ่
สั่นโพด
สั่นเลยมันก็จะยังออก
ไปตามที่เจ้า
เข้ามาอยู่พี่แม่
สายผูกแขนนะคะสันฉัน
โอ้ชายนี่ผูกมันมาวัดชายนี่
ตัวสั่นตัว
เดี๋ยวมันยาวโพดนี่
ยาว
กินน้ำมูน้ำ
มาพ่อใหม่มา
ใครยัง
เอาให้คนนี้เดียวเข้ามาคนพ่อใหม่
ให้รวยแล้ว
ผูกคอต่อแขนกินน้ำนองน้ำนุ่งเก็บบ่ได้ใครมีเนี่ยก็ดีเป็นหกโพ
ใช่เป็นลุงชุบเป็นตา
แต่
มาพี่เอาไป
อ้าว
ใช่นั่นล่ะ
นั่นจังหวะ
อ้าว ตัวเองนะอัน อันตู้หนึ่งก็อยู่ดีมีแห้ง ปืนนั่นแจกเนี่ยนะปอดเด้อ ไม่แจกยืมมันจบ มันอายุมันควันยืนบนรถที่
วัดเราวัดกาไว้
มาใหม่อ้าว
มาเพื่อมา
นะอัน
อันนั้นเก็บ
ก็อยู่ดีมีแห้ง ตกระเบิดรถระเบิดจะดีใจ
รถก็มีเฮือนก็งามนอนรับพันม่วน
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยในวันนี้
ให้เจ้าแม่อันเวียมันจะแต่
อ้าวพ่อได้ปะเนี่ยเลย
เอามาใหม่ อ้าว อันไหนนั่นนะอันไหน
บ้าน
ไปเอาจะดีแห้งไป จะติดใจแม่แห้ง ตะอยู่ตะมือว่า
พอลูกยกระเบิดเรือบ่ลูก ทัดธรรมชาติเลย
นั่นแหละ ที่ไป นั่งเจ้าดง
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเอาเยอะกว่าเดิมจะได้ของใครจะมี
ช่องห้าเนี่ย
ชาติกันไปไปกันได้
เจ้าดง
เจ้าดงเอาบริเวณเปียแมวก็อยู่ดีมีแห้งเจ็บจะได้ของใครยังมีเบิร์นดงเยอะเนาะ เราเบิร์นนั่งแนวเก็บจะเบิร์นนั่งแนวเก็บ
มาแก่
นั่งไอ้เบิร์นกูวะน่ะช่วย
แล้ว
ช่วยเลยกูก็ชัดเออ
เละก็มันน่ะ
อยู่ดีมีแห้งชอบกับชอบไป ใครบ่มี
มาเพียใหม่ เปียใหม่ก็อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ของใครยังมีจาลุงกอมาเนี่ย เบิร์นอายุมันควันยืนเด้อ
สิขี่ไปเล่นใช้รถ
เลยมัน
ตอบตอบเด้อก่อน
จ้า เป็นบ่ เราขี่รถนะเป็นหรอคุณนี่ขี่เป็นบ่รถนะ เป็นบ่ ขี่น้ำกันกับเอื้อยเด้อ อันนี้ก็เป็นอยู่บ่ขี่รถนะ
โอ้
เป็นหรอ
แจ้งก็บอก
ก็อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บจะได้ของใครยังมีเลย
เอ้ยอย่าแซมชูอย่าเพียงว่าชัดเนี่ย
จะนายไปขี่รถถีบเนาะจะนายเนาะ
อย่าไม่ก็ไม่
ได้รถถีบน้อย ได้รถถีบน้อย
ได้รถถีบน้อย
โดย
ซื้อรถถีบใหญ่มาเลยสองคันเนาะจะนายเจ้าก็ใหญ่แหละขี่น้ำเอื้อยก่อน
เบิ่งเลยเบิ่งแม่ผู้แคนเบิ่ง มาแม่ผู้แคน กูรู้แว่นเก็บจะติดใจอีจะจะเกลือ เอาต้องลงต้องเลิก มีปีนั่นเจ้าตูเจ้ากระเด็ดเจ้าก็จะกูเจ้าต้องลงต้องสู้นี่อยู่แว่นเก็บ
ใช่ช่วยมันใช่แก
มา
แล้วมาเลือก
แว่นตกจะติดใจอีจะเกลือนะเอาต้องดงนะมีปี เจ้าตูเจ้าบา เออเลย มาละ
เราบอกเรียกเลย
ปลอดภัย
ชุบเลย
ดุเลยอีก
นางมา
อีกแห้งเลย
จะอีกเกลือนะ อยู่ดีมีแห้งปีเปล่าแล้วจอยหักก็อยากกระแทกจ้ะ ปีเปล่างับ
ได้บ่พัน
และเอาเนื้อ เป็น
บ่มี บ่ พันนี้ได้มานี่เลย
อารมณ์ ประหยัดนะปกติแกตกอยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยมีเรื่องการ ปี ตัวไป
ไม่
เบื่อในกองการสัตว์ จะ
ประมาณ
ดีมีแห้งเถอะ
แค่ลอยกว่าคนก็ได้
โอ้ใช่เมาใช่ใช่ เอาคือพนัน
ใจนี่เลย
เจ้ชอบเนาะตัวชัดจำเด้
เดี๋ยวไม่ได้ดีมั้ย
นึงเนาะมาไงนูชัดเนี่ยนูตัวชัด
ไปมา
ไอ้ว่าชัดบ่ได้ผูก
เลย
ไอ้
เรื่องนี้เนาะหมัวได้เป็นโรคหลวงได้สกุลเรื่องนี้เว้า ในเรื่องนี้ได้ไหมชดไหมนะ จะได้มา กูเยอะเลยประมาณ
เอาชื่อชัดชัดจำนะฮะเรื่องก็เป็นไงนะ ว่าควันลูกควันลานนี่อยู่ดีมีแห้งเด้อ กินเหล้ากองชายากองแชบไก่บ้านใหญ่ช่องผู้ กระหับกระตอนนี่อยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีไปเจ็บให้ได้ใครบ่มีเด้อไฟก็ดีมดหมู่ทุกคนควันลูกควันหลานควันนายควันน้องกินอยู่นี่เลย อยู่ดีมีแห้งทีต่อไปให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยเจ็บให้ได้ใครบ่มี เพิ่นช่างเจ็บเจ้าช่างได้เพิ่นช่างไข้ทำเจ้าช่างห้างช่างมีเด้อทีต่อไปให้ร่ำรวยช่วยงามมันยืนมันยืนเอ้า พอได้บัดนี้
ลองตัวลิ้นจัง
จับนิดนึง
ยัง
ไม่ใช่กินน้ำหวานแล้วมันไม่เหล้า
เราบ่เย็น
แล้วบอกแล้วก็เยอะเอาน้ำหวานนี่ใช่จอกนี่
ตกลงไหมได้ตกจุ้งไหม
น้ำหวานนี่
ไปบ้านเราถึงมานี่
เราอยู่ทงยางมี
ตาแต่มันหลังยิ้มต่อ
กินน้ำหวานนี่บัดนี้เนาะใช่เลยนี่อ่ะ
หน่อยพระนะ
อยู่ดีมีแห้งทีต่อไป กินน้ำบอกน้ำหวานนี่ได้แต่นี่ไปทุกคนลูกคนหลานหมดหมู่ทุกคนเนี่ยอยู่ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยช่วยงามดีต่อไปอยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืนอ้าว เจ้าภาพกิน ที่น่าจะบ่มีเรานะบอกให้เต็มท้อง
ให้เพิ่น
เอาชาใช่ไหม
ชาชา ชา
ชา มันยืนมันยืนมันยืนคนลูกคนหลานคนหมู่ทุกคน
มีแต่บันยืนหมด
หมดเท่านั้นอยู่แล้ว
พี่น้องเนาะ Billy ก็อยู่กับเอื้อยเพิ่นแล้วตอนนี้เนาะก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นที่เพิ่นได้เฮือนเนาะหลังจากผูกคอต่อแขนแล้วแล้วเพิ่นก็ผูกแขนให้ Billy Billy ก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเอื้อยเพิ่นเนาะเฮาก็ซอยกันส่ำใดส่ำมี ก็ขอบใจพี่น้องหรือว่า FC ผู้ซอยนั่นแหละผู้เล็กผู้น้อยซอยกันจน
ใจหลายๆให้ได้
เราได้เฮือน Billy ก็ดีใจ
<laughs> โดย
และต้องขอบใจแม่ฮักอยู่ทางต่างประเทศแล้วก็ขอบใจพี่น้อง
ขอบใจ ขอบใจหลายๆและขอบใจไหมลูก
ขอบใจพี่น้องคนไทยนำเบิดสุผู้สุคน
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อวันนี้
ก็อยากให้เอื้อยนั่นเนาะเว้าคำอวยพรให้เพิ่นขอบใจนั่นนั่นนั่นนี่แหละแบบว่าตัวใดจบดีแบบว่าเว้าแนวมันจบๆดีๆให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอิหยังก็ว่าไปแหล้วเพิ่นผู้เบิ่งอยู่นี่
เออขอบใจให้ได้ให้ร่ำให้รวยทีนี้ต่อไปก็ให้หาเงินหาคำก็ให้ได้และ พวกน้องก็ได้ย้อนเอื้อยแล้วเด้ ให้อยู่ดีมีแห้งทั้งเอื้อยกะ หาเงินหาคำก็ให้ได้
ก็มีแต่ใช้เอื้อยพาลูกเนาะนบขอบใจเพิ่นนั่นแหละเพิ่นผู้ให้เนาะเอาเนาะขอบใจเพิ่นนะม่อม
ขอบใจหลายๆขอบใจล่ะ
ขอบใจเพิ่นนะ
ขอบใจไหม ขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแห้งเด้อทีนี้ต่อไป
ขอบใจ อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะเบิดคู่สุคนเนาะ Billy ก็ได้ผูกคอต่อแขนกับเอื้อยเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สิได้จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เนาะเฮือนก็เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเฮือนอีกหน่อยหนึงก่อนพี่น้อง เฮือนนี่เนาะทางในก็พี่น้องคือสิได้เห็นแล้วว่าแน่นหนาทางในเนาะ แล้วก็ทางข้างอีกเนาะ ก็ทางนี้บ่มีหน้าต่างเนาะสิมีช่องลมทางนั้นพี่น้องแต่ว่าเฮือนนี่แน่นหนาคักพี่น้องเอ้ย รถเฮาเข้ามาบ่ได้พี่น้องก็เลยได้ขี่รถจักรเข้ามาคือพี่น้องเห็นนั่นทางเฮือนเอื้อยเลาน่ะงามพี่น้องเอ้ย นี่ต้นอาหารสิเป็นระเบียงเลยพี่น้อง ระเบียงบ่อนนั่งเล่นตอนนะ บ่อนเรานั่งกินข้าวกับลูกเรา แล้วก็ตอนนี้เป็นคันไดลงมา ก็ถือว่างามหลายพี่น้องในเฮือนตัวนี้เนาะ ก็ Billy ก็ขอบใจเนาะ FC เบิดสุขุสุคนและขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะเอื้อยไอ้น้องเบิดสุขุสุคนที่ให้เกียรติรับชมและขอบใจแม่ๆเนาะที่อยู่ทางต่างประเทศสุขุสุคนที่ แบ่งน้ำจิตน้ำใจมาซอยพี่น้องเฮาเนาะแล้วก็ ต้องขอขอบใจเนาะพี่น้องคนไทยที่เพิ่นซอยมาผู้เล็กผู้น้อยก็ต้องขอบใจไปยังพี่น้องทางประเทศไทยทุกๆท่านเนาะแล้วก็ขอบใจพี่น้องคนลาวเฮาเนาะอยู่ในเมืองลาวเฮานี่แหละเพิ่นเบิ่งวิดีโอ Billy เนาะผู้เล็กผู้น้อยเพิ่นกดไลค์ให้ผู้ละอันสองอันก็ต้องขอบใจหลายๆเนาะมันก็คือกำลังใจที่เฮาได้ไปซอยผู้อื่นต่อพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี้ เฮาเป็นสะพานบุญให้มันก็บ่แม่นสิ่งที่หลวงหลายเนาะแต่ว่าสิ่งน้อยๆที่เขาฮ้องว่าน้ำใจพี่น้อง เนาะก็ คนเฮาเห็นกันในโทรศัพท์ก็ ถือว่ามีบุญต่อกันและจังได้เห็นกันคือพี่น้องนี่อาจจะมีบุญต่อเพิ่นและจังได้ซอยเพิ่นเนาะหรือว่าเฮาอาจจะ อยู่คนละหม่องคนละบ่อนแต่ว่าสามารถเห็นกันและฮักแพงกันคือพี่น้องผ่านโทรศัพท์น้อยๆเนาะ Billy ก็ต้องขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เนาะให้ความเชื่ออกเชื่อใจแก่ Billy พี่น้อง Billy ก็มาฮอดมื้อนี้ก็ดีใจหลายพี่น้องเนาะก็สิได้ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้ผูกคอต่อแขนแล้วก็มอบเฮือนหลังนี้ให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะก็ให้พี่น้องได้เห็นแล้วว่าลูก7คนนั้นเพิ่นได้เฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รถถีบ2คันเนาะแล้วก็เครื่องของนั้น อยากเอามาให้อีกแต่ว่ารถเข้ามาบ่ได้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องก็ได้จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง ถ้าหากว่าผิดพลาดจั่งใดต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆ กะขอบใจ FC ทุกท่านเนาะ สบายดี บ๊ายบาย
สำหรับพี่น้องที่อยากติดต่อ Billy ก็กดບ່ອນນີ້ເນາະ ແລ້ວກະກົດບ່ອນ Messenger เนาะ แล้วก็สิมีรูปไมค์เนาะ เป็นเสียงส่งมาหา Billy ได้เลยเนาะ ก็สามารถเว้ามาหา Billy ได้ แล้วก็ Billy ก็สิตอบให้ ขอบใจหลายๆเด้อ